สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สสส.ค่ะ ร่วมกับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI ชวนคนไทยสร้างชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตดีเริ่มที่เรานะคะ ด้วยการบริโภคอย่างยั่งยืน ซื้อแค่พอกินใช้อย่างพอเพียง เพื่อช่วยชาติลดขยะอาหารค่ะ นายชาญวุฒิวังวนผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ได้กล่าวนะคะว่า สสส.มีแนวทางการปฏิบัติงานด้านสิ่งแวดล้อม โดยยึดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 ค่ะ พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ในยุทธศาสตร์การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย จัดทำรายงานฉบับสมบูรณ์ ด้านการศึกษาแนวทางการบริหารจัดการอาหารส่วนเกิน เพื่อลดปัญหาขยะอาหารนะคะ เนื่องจากขยะอาหารที่ไม่ได้รับการจำกัดอย่างถูกวิธี ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งดินน้ำแล้วก็อากาศค่ะ ประเทศไทยนะคะจึงจำเป็นต้องมีคู่มือถอดบทเรียน การทำงานจากต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแนวทางการจัดการปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความตระหนักให้กับคนไทย บริโภคแต่พอดี สำหรับการส่งเสริมการบริโภคที่พอเพียงนะคะ ก็คือพอเหมาะพอดีพอควร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งชีวิตวิถีใหม่ค่ะ ที่เน้นความรอบคอบในการใช้จ่าย นอกจากนี้สสส.อยู่ระหว่างการหารือกันภายในองค์กร เพื่อบูรณาการแผนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ แผนอาหารเพื่อสุขภาวะ และแผนงานด้านสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ เตรียมหาแนวทางการร่วมมือกับผู้ผลิต และร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ค่ะนำอาหารส่วนเกินไปยังกลุ่มประชากรเปราะบางที่ขาดแคลนอาหาร โดยอาหารที่ถูกส่งต่อนั้นนะคะ ไม่ใช่อาหารที่หมดอายุ แต่เป็นอาหารสดที่ทำวันต่อวันหรืออาหารกระป๋อง วิธีการดังกล่าวค่ะ ก็จะช่วยตัดวงจรอาหารส่วนเกิน ที่จะกลายเป็นขยะอาหารจำนวนมหาศาล และสอดคล้องกับวิกฤตโควิด -19 ที่สนับสนุนการนำอาหารส่วนเกิน ส่งไปยังประชาชนที่ขาดแคลนอาหารค่ะ ทางด้านนางสาวทานทิพย์ศรีสุวรรณเกตนักวิจัยอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยได้กล่าวว่า สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยและสสส.ขอเชิญชวนคนไทยนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคใหม่ด้วยการซื้ออาหารและบริโภคแต่พอดีกำจัดด้วยวิธีที่ถูกต้องและคัดแยกขยะอาหารเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปกำจัด สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามอ่านรายงานการศึกษาแนวทางการบริหารการจัดการอาหารส่วนเกินเพื่อลดปัญหาขยะอาหารที่เหมาะสมนะคะกับประเทศไทยได้ที่เว็บไซต์ www.thaihealth.or.th